กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับ อยู่กันในเกมอะไรไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าน่าจะเป็นเกมเลือดสาดนะ <laughs> เออ เนี่ย รู้จักตัวละครกดเริ่มเล่นกันเลยไหมโอ้โหยิงเลยเหรอ เฮ้ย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 เกมมันทำมาดี เริ่มเล่นเลยแล้วกันนะครับผม เปิดมาโอ้ ตอนแรกเกมค้างอุ้ย ควงได้เฮ้ยเท่ปะเท่ปะ โอ้ อะไรอะนี่คืออะไรอะ นี่คืออะไร มีชุดเกราะเต็มไปหมดเลยนี่คืออะไรอะ เฮ้ยกด F เปิดไฟฉายอู้ ชุดเกราะเต็มไปหมดเลยครับ คิวทีบคิวทีบนะ เดี๋ยวขอเรียนรู้ก่อน โอเคไม่มีย่อไม่มีอะไร ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ นี่กูควงควงควงเฮ้ย โอ้ยกูเอาดาบใครมาเนี่ยกูเอาดาบใครมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันเปลี่ยนเป็นดาบได้เหรอ แล้วมันเปลี่ยนเป็นดาบเองอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะเอาปืน เอาอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นดาบเฉยเลย เอาไปเล่นดาบก็ได้วะ ไปไหนต่ออ่ะโหเหี้ย รู้อย่างเดียวคือวิ่งโคตรเร็วอ่ะคล้ายๆเกมดูมเลยเนี่ย เฮ้ยกระโดดได้เฮ้ยกระโดดได้กูรู้อยู่แล้วแต่กระโดดมาตรงนี้ทำไม ไปช่างมันเถอะ ไปลุยกันต่อวันวันนี้เราเน้นเลือดสาดครับ นี่ นี่ไม่มีฮิวด้วยสัตว์กูไม่มีปืนแล้วรู้สึกกระโปกไปเลย ทำไมเลือดโลแหม เฮ้ยมันมันบอก frame rate ด้วยเอ้ยเกมนี้ถือว่า frame rate รื่นมากเลยนะเนี่ย เออ เอาเริ่มใหม่เลยเหรอ ลบลบลบ ลบ โหโหโหอะไรเนี่ย ทำเปลี่ยนเป็นดาบแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นดาบให้ผมเองอ่ะแปลว่ากระสุนหมดเหรอ โหเลือดสาด อย่างนี้แปลว่ากระสุนหมดอ่ะดิ ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจถูกอะนะ โอเค จำได้ว่ามีกระสุนตรงนี้ อุ้ย ใช้ความเร็วใช้ความเร็ว ความเร็วความเร็ว เก็บกระสุนแล้วนี่ไง อ๋อมีหกนัด โอ้แต่เลือดหมดเร็วมาก นี่แพ็คเลือดใหญ่ นี่หนึ่งนัดสองนัด สองนัดตายครับผมสองนัดตาย คิวเตะ นี่ฆ่าด้วยเออ เก็บกระสุนควงโชว์ โอ้ย เรียบร้อยครับกระสุนหมดกูพุ่งไปแทงเลย เชี่ยมันไม่มาในตรงไม่มีกระสุนนี่แหละ โอ้ยโอ้ย ท่านี้มันทำ damage ปะวะ หรือว่ามันแค่เท่ น่าจะแค่เท่นะ ถ้าใครเวียนหัวก็ขอโทษด้วย เออเกมมันเร็วเกมมันเร็ว อ้าวแล้วกูมาทางไหนเนี่ย คลิปมันจะติดเหลืองไหม ไม่น่าติด เฮ้ยชึบ โว้ว ปืนรอยนี้ โอ้ยยิงระเบิดได้ โอ้ เฮ้ย อันนี้เอามาได้ไหม ผมว่าต้อง โอ้ยเชีย ตัวตัวเองด้วยเหรอ แพ็คเลือดใหญ่ เลือดเลือดเลือด อะไรอะไรมองไม่เห็น ไอ้ขี้กระสุนหมดเลยโอ้ยมึงให้กระสุนน้อยจังวะ ไม่ให้ได้ให้น้อยหรอกกูว่าเล่นเปลือง นี่คืออะไรอุ้ยแบบ ผมนึกว่าเป็นกล่องที่แบบ ใส่ของอ่ะ เอาไปว่าโอ้ต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ ควงเล่นไปก่อน ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ทำความเข้าใจกับเกมก่อนนะ เฮ้ยมันมีตรงเนี้ยเป็นเหมือนปลากัวเว้ย เหมือนปลากัวเลยเหมือนปลากัวเลย ไอ้ช่างแม่งเถอะ เออเลยไม่ได้ลองใช้ถีบเลยวะ โอ้ยติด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 ถีบไป แล้วก็ถีบไป ชักศูนย์แปด ชึก ผมว่าผมเล่นไม่ผ่านหรอก ศัตรูมันยิงแม่นด้วยอะไรด้วยนะครับผมและ รู้จักศัตรูก็คือ มันแบบ ยังไงอะแม่นอะและแรงด้วยอะและกระสุนมันให้เราน้อยใช่ไหม เออ เราต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับผม กด E กด E เออ มีตรงนี้ เออแล้วมันเก็บปืนมันมาได้ไหม อันนี้ทางเก่านะครับไปทางใหม่เลยพยายามเล่นเกมเร็วเลยนะครับผม มีศัตรูตรงนี้หนึ่งตัว โอเคตาย สามสามศพกูสามศพสามศพ เอา ก็เปลี่ยนอาวุธ อ๋อนี่ เลขสี่สะอึกเลยกูอะ ฮึดยูชึบ วันนี้เรามาตายแบบโง่ โอเคใช้แมกกาซีนก่อน สองนัดตายใช่ไหม สองนัดตายได้ประมาณ แม็กหนึ่งกูฆ่าได้ประมาณสามตัว ตาย เล่นดีเล่นดี นี่คืออะไร อุ้ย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  ระเบิดดิ ว้าวมันเว้ย เกมภาพเก่านี่มันจริงผายเลยว่ะ ก็ไม่ตายเก็บเลือดก่อน เก็บนี้ด้วย โอ้โห อันนี้ สองสามสองสามสี่ โอเคควงควงควงไปไหนต่อวะ เออไปไหนต่อ น่าจะทางนี้ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูซ้ำศพด้วยจริง อะไรวะ ให้เป็นเศษก้อนเนื้อ อู้ของ โอ้ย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  โลโลเลือดโลเลือดโลมากตรงนี้เลือดโลมากครับ เลือดเหลือสิบเลือดเหลือสิบมันไม่มี checkpoint ด้วยสิ อะไรวะเนี่ย โอ้ยลูกซอง ขออันนี้ก่อน ใครทักมาแป๊บนึงไม่ว่าง ชาร์จระยะใกล้ โอ้โอ้ เลือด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 ใหญ่ฮ่าฮ่าได้อยู่อ่ะเล่นได้อยู่อ่ะ เฮ้ยเก็บเก็บเลือด magazine โอเค เลือดอะไรพร้อมถือลูกซองดีกว่าครับเพื่อความอุ่นใจ โอ้เชื่ออะไรนะ เออ มันไม่มี checkpoint อะแบบนี้กูต้องเริ่มใหม่อะดิ เออ เนี่ยเริ่มเกมใหม่ทุกครั้งเลย อ่าตานี้ถ้าผมตายผมก็จะ พอก่อนนะครับไม่เล่นจนจบแล้ว ฆ่าแม่งเลยเฮ้ยฆ่ายังไม่ตายอีกเหรอ โอเคครับผม ถ้าตอนนี้ผมตายก็หาเล่นกันเอาเองนะทิ้งลิงก์โหลดยังไงผมก็ทิ้งลิงก์โหลดไปด้านล่างอยู่แล้วแหละ ก็เกมเกมสนุกครับเล่นเพลินๆไม่ต้องเครียดมากแต่จะเครียดที่ต้องตายเยอะนี่แหละ ชึบชึบ ไม่ตาย ไม่ตายมึงไม่ตายได้ไงวะดาบกูโหดนะ ถีบ เรียบร้อย เก็บเลือดเก็บกระสุน ชิงค่าก่อนสองตัว ชิงค่าก่อนชิงค่าก่อน ชึบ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 เกมเร็วครับเกมเร็ว ตาย หัวแตก เก็บเร็วก่อนเก็บเร็วเลยเก็บเร็วเลย เป็นไงล่ะเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ มาจนรู้อะมาจนรู้ทางอะ ตาย เก็บเลือด เก็บแม็กเก็บเลือดเออ ยิงลูกระเบิดยิงลูกระเบิด เรียบร้อย จะมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งนี่ โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อถึงฉากนี้เรายังไม่ได้ลูกซองนี่หว่าลืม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  มีเลือดไหมมีของไหมโอเคไปต่อ ยาวๆครับผม โอเค โอ้ยยังมีอีกเหรอโห กระสุนหมดเลย ฟาดฟาดฟาด เฮ้ยตัวนี้ถึกอะตัวนี้ถึกอะกูจะตายอีกแล้วเนี่ย เออ แป๊บเดียวเอา หมดอ่ะ เออ เก็บลูกซอง ผมตายแน่เลย ระเบิดไปดิเออเล่นแบบฉลาดฉลาดไว้กูอะ ไปเก็บเลือดก่อน โอ้ยกูจะตายเออตาย เอ้ยผม ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายแล้ว โอเคก็พอนะ เล่นมันไม่มี checkpoint อะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จบลงแค่นี้แหละเออมันก็วนไปวนมาแหละโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเรากันด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ เฮ้ย เราจะมีเกาะไว้ทำไมวะนิ่งนิ่งนิ่ง